พ่อเซียนนาดีนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เซียนนาดีเนาะครับเนาะตาม
ครับวันนี้พาพี่น้องเอฟ ซี ทุกทุกคนมาครับผมตามตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย
เซียนนาดีนะครับ
รัฐบาลไทยเฮา
ครับผม
วันนี้ก็มาทำกันไล่ช่องนะครับ
กับเซียนนาดี
ครับผม
เบาแหลมนะครับผม
ครับสวัสดีครับผม
โอ้
สวัสดีครับ
พี่ดอลล่าร์ครับผมนะครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับทุกที่
พ่อแต้มพารวยนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
มากันไล่ช่องมือนี้
ครับ
ครับ
มากันหลายช่อง
เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับ ตัวเลข
เดี๋ยวเขียนไหนเนี่ยเขียนไหนไหมเนี่ย
ฮะ
มันบ่พอสิบนาทีดิ
บ่เขียนให้ไหมเนี่ยติ
เออ
เอ้ยเอาพุ่นก็ได้เดี๋ยวเอาใหม่
เออ
อันเบาแหลมตีพัดลมให้ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้
เป็นห่อน
อ่ะอันนี้กับโอเชียนนาดี
เอาอยากได้เลขสูตรเลขวิ่งแม่นๆครับเอาเด้อ
อันนี้กับ อันนี้มดมัดชาแนล
ครับผม
เอา
นะครับเด้อ
โคตรมากครับผม
นี่ครับเลขวิ่งแม่นๆ
มาเงินพอแต้ม อันนี้ไอ้นอนนี่ภาพที่ดังโอ้ดอลลาร์โอ้ดอลลาร์ดอลลาร์ชาแนล
ครับผมสสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อันนี้สูตรเลขวิ่งบ่แพงนะครับเด้อ
ครับผม
นี่เลขวิ่งนี่ครับ
โอ้สิให้ฮอดสูตรดิ
เอฟ ซี แม่น เอฟ ซี เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งก็ได้นะครับเลขวิ่ง
โอ้
ครับผม
เพอรอบที่แล้วนะครับ นี่ผลงานของรอบที่แล้วนี่เจ็ดอยู่ไทยนะครับ
ครับผม
อันนี้เจ็ดอยู่ไทยอันนี้ อันนี้เลขวิ่งนี่มันมันเข้าเลขสองอันนี้
ครับ
ขึ้นบนอันนี้ อันนี้เข้าตลอดครับเลขวิ่งชุดนี้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามก่อนบัดเนี่ยมันได้เก็บซองตัวมันบ่น่ะ
อันนี้รอบนี้ได้นี่ครับ รอบสีมานี่
ได้
มันมีแปดมีแปดแล้วก็มีศูนย์ครับ
โอ้มามันกันแน่นบ่
มีมีมีติดแท้แน่นอนอยู่ในนี้ครับ
แปดสองตัวที่นั่น
แม่นขันมาแปดก็ถือว่าเด่นเด่นแปด
โอ้ย แปดศูนย์แล้ว
เพื่อเพื่อมานำกัน
โอ
ครับ
นะครับ เพื่อ
ระวัง
้
เพื่อมานำกัน
แปดหกเด้อพี่น้องล่าง
อันนี้มันสิเข้าตลอดเลขวิ่งนี่ปลดมาหลายครั้งแล้วนี่เลขวิ่งนี่บ่แม่นบ่แม่นว่ามีแต่
เอากำลังสิ กำลังสิเขาย้ายได้เพิ่นเอานี้เลยพี่น้อง
เบิ่นเมื่อมึงนี่มันได้เจ็ดบ่
งวดที่แล้วนะครับได้ ได้สอง
เฮ้ย
นี่ อันอันนี้คนละสูตรครับ อันนี้
ครับ
อันนี้อันนี้หลักวิธีหาหลักหน่วยไทย
โอ้ ครับ
อืม
หลักหน่วยไทยครับ
อืม โอ้หลักหน่วย
หลักหน่วยไทยมันมาเจ็ดนะครับ
โอ้ หกเจ็ด
แม่นแต่ว่าของเซียนอดีนี่จับใส่รอบที่แล้วหันเอาสองเจ็ด
ไปไปล่าง อืม
มันเลยบ่ได้เงิน
คันเอาคันเอาแปดสองอีกเขาเต็มๆ
เนาะ แปดสองเนาะ
แม่นแต่ว่าอันนี้มันมามันมาสองสูตรนี่
เลยตัวนี้ แปดก็มีพี่น้อง
ครับเราก็ต้องเอามาเบิ่งใส่กัน
อืม
อันนี้
แต่ว่าส่วนส่วนมากมันจะไปล่างบ่ครับ
อันนี้ส่วนมากสิขึ้นสิขึ้นบนนี่พอแต้มนี่นี่นี่ผมเขียนไว้พร้อมนี่บน
บ่
อันนี้บนตลอดเลยนี่
ครับ
สูตรนี่แต่ว่าสูตรนี้มาล่าง
อืม ครับ
ครับสูตรนี้มาล่างครับ
อ่าพี่น้องตัวหน่อยแน่ได้อครับผมเบิ่งไปคร่าวๆนะครับเนาะ
เพราะว่าเอาเบิ่งรอบใหม่นี่ครับรอบใหม่ก็มี
อืมบอกใหม่
รอบใหม่นี่มีนะรอบใหม่นี่มีศูนย์นะครับ มีศูนย์มีสองมีสี่อยู่ไทย
ครับ
โอ้ครับ
ครับศูนย์สองสี่อยู่ไทย
อืม
บัดที่นี่ศูนย์สองสี่อยู่ไทยนี่ อันนี้ก็มาศูนย์ส่วนกันได้นี่
ครับ
ศูนย์นี่คันมันขึ้นขึ้นบนได้นี่ศูนย์นี่รอบที่มานี่
อืม อืม
แต่ว่าแปดนี่แปดนี่เราสิจับใส่ตัวใดเท่านั้นล่ะเราจังค่อยมาเบิ่ง
ครับ
ไปนำกันครับ
โอ้แปดกับศูนย์นี่มากันได้อยู่เนาะ
ครับ
แม่นครับ อันนี้คือนี่เข้าตลอด
โอเค
สูตรหลัก <coughs> สูตรหาเรียกหลักนะครับ นี่ มัน
ครับ
เรียกรอบนี้จะมีหลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักห้าเท่านั้น บาดนี้หกเจ็ดแปดเก้านี่
อืม
ก็มันก็มีอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับนี่
เมื่อกี้มันออกหลักสองสองแปด
เขาทั้งบนทั้งล่างรอบที่แล้วแต่ว่าบ่ได้เอาผลงานมาให้เบิ่งเพราะว่าอยู่ในคลิปของเซียนนาดีเห็นอยู่ดอก
อืม
ครับ
ผู้ใดเขาเบิ่งในคลิปของเซียนนาดีสิเห็น
ครับผม ครับ
เพราะว่า รอบที่แล้วนี่หกเจ็ดตรงๆแต่ว่าแปดสองมันมันมันเป็นตัวกลับครับมันเป็นสองแปดนะ
ตัวกลับ อืม
มันออกแปดสองนี่เนาะ
อืม
อ๋อครับ
ครับ
เนี่ยแปดสอง
อันนี้คือคือรอบนี้ครับของเซียนนาดีคัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่
พันที่หนึ่ง
คัดคัดออกมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือตัวเจาะวันต่อหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ย
ครับ ครับ
สองเจ็ดสองแปด
ครับก็คือ
สามเจ็ดสามแปดครับพี่น้อง
ก็คือเฮ็ดออกมาเรียบร้อยแล้วเด้อครับได้อนี่
ครับอืม
บ่บ่เขียนหรอกเนาะเฮาบรรยายไปเรื่อยๆเอา
เออบรรยายไปบรรยายไป
ครับผม
แปด
พอมันเขียนเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
อันนี้ก็นี่ครับไล่บ่
บ่เห็นอยู่เห็นอยู่ครับชัด
ไล่บ่
อ๋อ
ครับ
ครับนี่ไว้ลักษณะนี้เด้อ
ครับ
นี่ครับถ้าเฮามักหลักหลักใดนี่หรือว่า
อืม
เอฟ ซี นี่คันได้เลขตัวดีๆเด็ดมาทางอื่นบ่ครับ
ครับผม
เฮามาจับใส่ในนี้ได้หลักมัน
นี่เด้อพี่น้องเลขเพิ่น
ถ้ามักหลัก
อ๋
ครับ
หนึ่งก็มีอยู่แค่นี้นะครับ
อ ครับ
ถ้ามักหลักสองก็จะมีอยู่แค่หาคู่บ่เกินหาคู่
ครับ
การันตีเลยว่าเขา
ครับสำหรับครับ
เลขอยู่ในนี้แต่ว่าถ้ามันสิออกคู่ใดนั่นน่ะเฮาบ่ฮู้ครับ
ครับพี่น้องเอฟซีของเบาแหลมครับผม
ครับผม
ครับคันมีแนวทาง
หลักหกเบิ่งไว้เด้อครับผม
แนวทางมาจับเบิ่ง
หนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกสามครับผม
แต่ว่าอันนี้เซียนนาดีเอาเฉพาะของเซียนนาดีมามาเข้ากันกับเลขสูตรของเซียนนาดีเท่านั้น
ครับ
ครับผม
ครับ มันก็เลยเขียนออกมาก็ได้ลักษณะนี้ครับนี่
อ๋อ เป็นชุดเด่นแล้วนะครับพ่อ
แม่นแต่ว่าคันมาแปลกๆเลขพี่น้องก็มาเจ็ดแปดเท่านั้นล่ะเลขรอบนี้มาเจ็ดแปด
ครับ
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 ให้วิ่งหนึ่งกับเจ็ดมา
ครับวิ่งหนึ่งกับเจ็ดแต่ว่าหนึ่งมาแห้งครับ
ครับ
โอ้หนึ่งมาแห้ง
ครับ
หนึ่งมาแห้ง
อืม
แต่ว่าส่วนตัวโดยส่วนตัวนี่มักแห้งที่สุดก็คือหนึ่งแปดนะครับ
ครับ
หนึ่งแปดถ้ามันพลาดก็มาเป็นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกเท่านั้นถ้ามันขึ้นแต้มลงแต้ม
ครับผม
อืม ครับผม
อันนี้เป็นเป็นบนล่างบ่ครับหรือจังได
ไอ้แม่นครับเป็นบนล่างอันนี้เพราะว่ามันมาเข้าทั้งบนทั้งล่างอันนี้อยู่นี่รอบที่แล้ว
อ๋อ ครับ อืม
เสียดายเอามาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเขาถ้าเขาไปเบิ่งอยู่ในคลิปมันของเซียนนาดีสิเห็นอยู่ดอก
แสดงว่า
ครับผม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกนี่ตรงๆเล่นบ่ครับบ่ต้องกลับบ่
ครับเพราะว่านี่มันเป็นเลขสูตรของเซียนนาดีที่เคยโด่งดังมาอยู่แต่ใดนะครับ
อืม
นี่สูตรนี้มันนี่เข้าตลอดครับนี่มีอยู่นี่แต่ว่ามันบ่ชัดเจนหรอกเนาะเพราะเขียน
ครับผม
เห็นเห็นอยู่ครับเห็นอยู่
ปากกา
เห็นอยู่
ครับนี่
อืม
ผมคัดเอาจากอยู่ในนี่แค่
อืม
หาคูณครับตัวนี้ตัดออกมันออกมาแล้วแปดสองนี่
ครับ
อืม
ตัดออกเลยตัวนี้
ครับ
มันสิมันสิออกมาอีกก็ถือว่า
บ่ถึก
บ่ถือขั้นละ <laughs> จะวางเลย
อืมสัญจรได้งวดนี้สัญจรอืม
ครับ แม่น มันจะมาเจ็ดกับแปดนี่ละเรียกนี่แต่ว่าชุดประกบของผมนี่หลักหน่วยหลักหน่วยอย่าลืมเด้อนี่หลักหน่วยนี่ครับหลักหน่วยมันจะมีสี่
ครับ
มีสองมีศูนย์บ่ครับนี่
ครับ
อืม
แต่ว่าศูนย์นี่เซียนนาดีหาหม่องจับบ้านใดนะครับ จับได้แตะเลขหลักหนึ่งโอ้หลักสองนะครับนี่หลักสอง มันจะมีมันจะมีแค่เจ็ดสองคู่เดียวเท่านั้น หันจับหลักสองใส่นะครับ
โอ้
ครับ
ครับ
สรุปแล้วเด่นเด่นเดี๋ยวนี้มีมีอยู่หนึ่งแปดกับเจ็ดสองเด่นแห้งที่สุด
ครับ
แปดหนึ่งกับเจ็ด
ระวัง
เออแปดหนึ่งกับเจ็ดสองนะครับนี่
สอง ครับ
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวตรงเลยดิ
เจ็ดสองสิออกมืออื่นพี่น้อง
ครับ
ครับอันนี้ อันนี้มันเป็นตัวตรงมันอาจจะเขาต้องกลับไปพร้อมอยู่แล้วนั่น
ครับ
อืมกลับตัวเนาะ
แม่นแปดหนึ่งกับเจ็ดสองนี่เด่นแห้ง
พี่น้องเอ้ยบ่แม่นแปดศูนย์แปดเด้อพี่น้อง
แปดสองกับ สองเจ็ด
อันนั้นเพิ่นวงกลมเลขไว้ซื่อๆ
แปดหนึ่งกับหนึ่งแปดนั่นเนาะ
ครับ
ครับวันนี้เอาชุดนี้ออกทาง
<laughs> เดี๋ยวไปไกลๆวันแปดศูนย์แปด
ครับ
เออชุดอันชุดแซวชุดจับคู่ไว้แล้วมันหันอยู่ข้างล่างนี่บ่
ชุดจับคู่
ครับสุจับกูที่มองเห็นครับนี่
นี่ครับชุดจับ
เออ
หานะครับวันนี้
คู่
ครับ
มาเบิ่งกันชัดๆ
หกชุดหกชุดตรงๆเนาะซุ่มนี้เนาะ
ครับ วิธีหาเลขวิ่งเดี๋ยวสิบอกเด้อ เอฟ ซี
ครับ
วิธีหาเลขวิ่งนี่เฮา เลขงวดที่แล้วมันออกเจ็ดแปดสองบ่ครับ
ครับ
แม่น
ออกเจ็ดแปดสองนี่เลขล่างออกเจ็ดสามบ่
แม่น
เฮาก็มาตั้งไว้เลยนี่เจ็ดสามไว้ทางใต้นี่
ครับ
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดมาแต่โดนแล้วนะครับบ่ได้ลอกสูตรผู้ใดมาเด้อนี่
เจ็ด ครับเจ็ดแปดสองนี่พอเข้าใจอยู่แต่วันหกเจ็ดสามหกมาจากไสครับ
แม่น ตัวนี้ตัวนี้นะครับ โอ้มันออกเลขล่างมันออกหกเจ็ด
เออหกเจ็ดมันสามเนี่ย
หกกับเจ็ดนี่เฮามาบวกกันมันได้สิบสาม
โอ
โอ้
เฮาเอาสามไว้ท้าย
้ ครับครับ
ครับ
สามไว้ท้ายแล้วเฮาบวกกันลงมาเลย
ครับ
อืม
สามหามาใส่กัน
อันนี้อันนี้ อันนี้บวกกันลงมาแล้วสองกับสามเป็นห้า
บวกกันลงมา
โอ้
เออ
แปดกับเจ็ดเป็นสิบห้า
โอ้
เจ็ดกับหกเป็นสิบสาม
ครับ
แล้วมันบวกกันอีก
บัดนี้เฮาจังค่อยมาเฮ็ดเป็นอัน
ครับเป็นแบบลอยมา
อ่า
เป็นไอ้ร้อยมาไล่
ไล่ ครับ
ครับ
มันสิมา
สามบวกห้า
แม่น
ครับเป็นแปด
บัดนี้เฮาสิมาเอาแต่ตัวท้ายก็บ่แม่นเด้บัดนี้
ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ครับ
ก็
อืม
แปดบวกศูนย์เป็นศูนย์
คือวงกลมไว้เลยสามตัวนี่มาตัว
ครับ
โอ
ตัวหนึ่ง
อ่ะพี่น้
้ครับ
นะครับเพราะว่ามันนี่นี่
องเข้าใจนะครับนะนี่คือสอนคณิตศาสตร์
นี่ลักษณะมันสิมาเข้าตลอดเด้อครับเด้อนี่เด้อบ่แม่น มันสิมีเวียนเวียนอยู่นี่งวดนี้เท่านั้น หลังจากนั้นก็คือเข้าตลอด
อืม
ครับ
เฮามีโอกาสมีโอกาสถือหลายครับคันเฮาเฮ็ดลักษณะนี้
อันนี้คือสูตรเลขวิ่งนะ
อันนี้
แม่นสูตร
ครับผม
คือเลขวิ่งได้พี่น้องแสดงว่าแปดมาแน่นอน
เลขวิ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
บัดนี้ก็เลยเอามาจับอยู่ในนี้นะครับ
ครับ
สูตรเลขวิ่งเพราะว่ามันมาแปดแม่นบ่
ครับ ครับ
เฮาก็มาจับนี่เดี๋ยวนี้มันมันได้แค่หนึ่งแปดกับสามแปดเท่านั้น
บ่ติดแปดมีจักตัวอยู่เนี่ยหั่น
ติดแปดมีห้านะครับ
หวยเอาเบิดเลยเพียง
แปดหนึ่งแปดสอง
ครับ หนึ่งแปดครับหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดครับพี่น้อง
หนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปด
นี่ตัวห้าแปดนี่ก็งาม
ครับ
ครับ
แล้วเด็กนี่เอออย่าจะเผลอ
งามมีมีโอกาสมากครับ
ครับ
อันนี้แคปหน้าจอไปไปเบิ่งไว้เลยเด้อมันสิแม่นบ่แม่นเนี่ยจังค่อยคอมเมนต์มาก็ได้นะครับคันมัน
อันสูตรนี้มันใช้ได้ตลอดบ่ฮึ่งเลยเฉพาะงวด
บ่บ่เฮ็ดเฮ็ดใหม่ไปเรื่อย
อ๋อ
นะครับเฮ็ดใหม่ไปเรื่อย
อืม
สูตรเฉพาะงวดด้วยพี่น้อง
ครับรอบใหม่เสี้ยนนาดีก็เฮ็ด
เอาติด
ครับ
ออกมาให้ใหม่คือเก่า
ครับติดแปดมีหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดได้ครับได้อีกที่แต่ว่าสองแปด
ครับผม
มันออกแปดสองแล้วเข้าตัดออกก็ได้
ครับ
ครับ
ใบ
ส่วนเซียนนาดีก็มีหนึ่งแปดกับสามแปดตัวเน้น
เอาเอาใบนั้น ครับผมอันนี้ก็ชุดคัดนะ
นะครับ
ครับชุดคัด
ครับผม
เอา
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ชุดคัดเน้น
สรุป
อืม
ชุด
นะครับ
ครับ
สรุป
ครับ
ครับ
เอาแคปหน้าจอเลยนะครับผมตัวเลขตามนี้นะครับ
ครับ นี่ละสูตรเคยได้เงินรอบละห้าแสนหกแสนก็สูตรนี้ละ
ครับ
เฮ็ดมาแต่ว่ามันบ่เข้ามาอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าถ้าบ่เข้าคือผิดแต้มเดียว
ครับ อ๋
นะครับ แต่ว่า
อืม
อ
แต่ว่าสูตรนี้มันสิเข้าตลอดแต่ว่าเราสิจับหลักถูกบ่ถูกจั่งซี้
อ๋อครับผมครับ
เท่านั้น
ครับผม
นี่คือจั่งเซียนนาดีคัดออกมาแล้วนี่
ครับ
มันเราสิ
แคปหน้าจอไว้ได้อพี่น้องเอฟ
จับหลักถูกบ่ถูกเผลอๆอาจสิมา
ซีของเบาแหลมเบาผ้ารวยครับผม
หลักห้าก็ได้บอกบ่ถูกนะครับ
อืม
ครับผม
เอาครับผมก็มีตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเอฟ
ครับมีแค่นี้แหละครับเด่นเด่นก็คือมีอยู่สามคู่นี่ครับ
ซีที่รับชมนะครับผมทางช่องมด Channel มดบัต Channel
ครับผม
นะครับ
อ่า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
เอาขอบ ขอบคุณอะไรเช่นนาดี
หนึ่งหกนะ
ครับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับผม ตัววงกลมนะครับสองเจ็ดสามเจ็ดสามแปดนะครับกันที่เจ็ดแปดเลขพี่น้อง
ให้โชคๆมั่นๆครับ
ครับ
นะครับผมเลขวิ่งหนึ่งกับเจ็ดครับผมวงกลมที่หนึ่งนะครับมักชอบจังใดก็จังคอยพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานของเฮากะจะขอตัวลาไปก่อนแล้วพบแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าขอ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมโชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยๆสุขุสุขคนเด้อครับผม
แต่ว่าโอกาสขึ้นบนหลายเด้อนี่เด้อหนึ่งแปด
ครับ
ครับ
ขึ้นบน
ครับ
ขึ้นบน
ก็ลองพิจารณาเบิ่งติดใบบนล่างนะครับผม
ครับติดไว้นั่นล่ะ
ครับเอาขอบคุณแนวทางครับผมคุณพ่อครับ
ครับครับ
ครับเช่นดี
ครับครับให้
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
โชคๆมั่นๆกันสู่ผู้สู่คน
ครับผมครับผม
ครับผมขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับ
ครับผม
ครับมา